อ่ะเดี๋ยวมาอยู่ข้างหน้าจอนี่จะได้อัดให้ติด
เห็นยัง
เห็นหน้า
ติดติดอยู่ฮัลโหล
เออ
เสียงเป็นไงบ้าง ตัวนี้เทียบกับตัวแรกต่างกันไหม
เดี๋ยวหมอต้องเหยียบมา ต่างกัน ถึงหน้าตาเราไม่ดีแต่เราเน้นเสียงให้ดีไว้
เนาะ
เออ
งั้นปิดตางั้นออกไปจากจอ
วันนี้คุณอยู่กับหมอแป้งและหมอตู่นะคะ เรากำลังมาเลือกอุปกรณ์เสริม ไม่รู้จะทำอะไรมาหาตะหาเขาเรียกเสียตังค์เนาะ
ไม่รู้มีคนดูหรือเปล่าแต่เราจะพูดต่อไป
ไม่มีไม่สน ไม่มีไม่ไม่รู้มีคนดูเปล่า ไม่สนใจแต่เราเน้นของเล่น เพื่อความสุขใจของเราเอง
เออ เออขนาดได้ไมค์ยังได้กันคนละยี่ห้อเลย
คือเรา เออเราก็เพิ่งรู้นะว่าไมโครโฟนเนี่ยมันก็ต้องตามบุคคลเหมือนกัน ไม่เคยรู้มาก่อน จนกว่ามาลอง
ใช่
เนาะเนื้อหาไม่ดีไม่เป็นไรขอให้ไมค์ดีไว้ก่อน
อืมของมาตูได้แหละชัวร์อันนี้ได้โหลด
ชัวร์ อืม
อืมนั่นแหละอันนั้นมันจะออกเสียงทุ้มๆหน่อย
อืม
อันนี้มันเราเสียงทุ้มแล้วต้องหาไมค์ที่ออกเสียงแหลมช่วย มันก็จะไม่เหนื่อยมาก
อืม เออ มันก็ต้องมาฝึกการเล่นกับไมค์อีกเนาะ
เออ เราก็ต้องใช้ interface ช่วยเข้าอีก
อืม
นั่นแหละ คราวนี้ก็เสียงได้ดีแล้วนะไม่ต้องหอนแล้ว
อืม อืม อ่ะ เราเราโปรโมทร้านให้น้องเขาหน่อยไหม ร้านอะไรนะ
Music Arm ครับ
Music Arm นะคะ อยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรี
เออ เออ เราก็มาเล่นตั้งแต่บ่ายแล้วเนี่ยจะเย็นนะยังไม่เสร็จเลย
เออ เออน้องบอกเมื่อไหร่พี่กลับบ้านสักที
เราเราเรามาลองแต่ไม่ไม่หนึ่งพันบาท
ฮะ
กระโดดขึ้นมาแล้วเป็นไม่หนึ่งหมื่น
อ่ะฮะ น้องบอกว่าจัดเต็มไปเลยพี่ อ่าทีเดียวจบอะชีวิตพี่อยากจะจบนะ
ทีเดียวจบอะเจ็บแต่จบ
คนนักแข้งร่วง
โอเค
เราก็คุยไปเรื่อย
เออเดี๋ยววันอังคารหน้าฟังไมค์ตัวใหม่
ฮะสรุปอินเทอร์เน็ตไม่มา ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตตั้งแต่ควบรวมเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลยนะ
โอเค
อืม
อันนี้เราใช้อะไรนะ interface อะไรนะ ของ Sol Solid State Logic สองพัทโอเค
Solid State Logic
ตอนแรกเราจะมาถอยไอ้ตัวแดงอะแต่ว่าเสียงมันคนละแบบ
อืม อืม
ก็ไต่ไปไต่มา <laughs> ได้นี้นะ ต้องมาลอง test
อืมต้องหาอุปกรณ์เสริมขอบคุณนะคะ
คุณนะคะ น้องก็ใจดีมากเลย
อ่า ก็ใครก็มีขายกีตาร์ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับด้านเพลงเนาะแล้วก็ลองมาแวะชมได้นะคะบริการดีน้องน่ารัก
อืม โอเคค่ะ
อืม อ่ะ
เสียงเป็นไงได้ยินชัดไหม
เหมือนอารมณ์นั่งเรียนนั่งฟังเลคเชอร์อะ
เหรอเออฮัลโหลฮัลโหลต้องประมาณนี้ใช่ไหมเสียงเป็นไง อันนี้ใช้โหลด USB ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลเสียงเราเหมาะกับไมค์นี้มากกว่าไมค์นู้น
ไม่อันเนี้ยมันจะออกแบบเพลงออกออกแหลมนิดนึง
อันนี้จะออกแหลม
เออ
ฟังง่ายกว่าปะ
พอแป้งพูดอีกอันนึงมัน
ฮัลโหล อันนี้อยู่ไมค์ Shure MV เจ็ดพัทเสียงอันไหนดีกว่ากัน
อ่ะเนี่ยของเราเสียงก็ประมาณเนี้ยเออพอเสียงเราเห็นว่ามันมันก็มันเสียงมันออกแหลมอะ
อืมอันนี้
แต่เราชอบแบบแนวทุ้ม
เอออันเนี้ยเราว่าเรา
ใช้เองใช่ไหม
เราคุมง่ายกว่า
เออ
ก็ลองลองคุยก็ได้ตกคุยอันนู้นแล้วเราคุยอันนี้
อ่ะ
อ่ะลองคุยเหมือนจัดรายการอะ
อ่ะวันนี้จะคุยเรื่องอะไร
ฮัลโหล
วันนี้จะต้องเสียตังค์
วันนี้เรามาวันนี้เรามา
เท่าไหร่
test ไมค์
เสียตังค์เท่าไหร่วันนี้
จากจากไมค์หลักพันเป็นไมค์หลักหมื่น
เออเดี๋ยวไปปั๊มตังค์ก่อนนะ
เออ แต่ถอยไปเลยเดี๋ยววันอังคารหน้าพูดแล้ว
ไม่รู้มีคนดูเปล่านะแต่ก็เราก็ลงทุนเรื่องใหม่
เออ เสียงได้ไหม
อ่านกันลอง
ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ อันนี้ อันนี้ได้ครับ
ได้ไหมคะอ่ะอันนี้เราเทียบเป็นอีกตัว
อันนี้ชัวร์
ไมชัวเนาะทีนี้แป้งบอกว่าไมไมชัวเหมาะกับเรามากกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลอยไมอีกตัวหนึ่งทีนี้ไมอะไรไม่รู้
นี่โหลด
เออโหลดโอเคไหมเสียงเป็นไงแต่กลายเป็นว่าเหมือนอันนี้เราต้องใช้เสียงเยอะนะพูดอันเนี้ย
หรอ อันนี้เรากลับสบายสบาย
เออ เออ
เห็นปะเราบอกแล้ว
เราต้องแหกปากเยอะกว่าอันนี้อ่ะไหนลองฟังดิ
อันนี้เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเสียงมันออกเอง อันเนี้ยพูดประมาณสบายๆอ่ะแล้วเสียงมันก็แบบเข้าตัวใหม่แต่ว่าอันนั้นอะเราต้องแหกปากเยอะ
เออ เออกลายเป็นว่าอันเนี้ยเราไม่เราสบายสำหรับเราทุนเสียง
อันเนี้ยพูดสบายๆสำหรับเรา
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลองฟังอันอันที่อัดว่า
ก็ บอกว่าเอาไปคนละยี่ห้อ
อรรถรสในการรับชมเป็นไงอ่ะลองดูดิ
อะไรเดี๋ยวเราพูดนี้
อ่ะ
ฮัลโหลเสียงเป็นไงอันนี้ได้ยินชัดปะถ้าเทียบกับเมื่อกี้ชอบอันไหนมากกว่าชอบอันนู้นมากกว่ากัน
แป้งนะแต่สำหรับเราอันเนี้ยอาจจะเหมาะ
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวฟังใหม่
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าไอ้ที่เราอัดวิดีโอไปอะเสียงออกมาเป็นยังไงไม่ของแป้ง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลได้ยินไหมเสียงเป็นไงมั่ง
อ่ะแล้วไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไมค์ตวงเก็บไปแล้วมั้ง
เอาน้องเก็บไปแล้วจำมาเลย
เดี๋ยวหยิบมา
อ่าเดี๋ยวจะได้ลองอันนี้เราเปลี่ยนเครื่อง interface ใช่ไหมอีกตัวหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้เรากำลังลองเครื่อง interface รุ่นอะไรเอ่ย
นะ SSL สองพัน
SSL 2 plus เพราะว่ารุ่นที่เราจะเอาตอนแรกนะมันหมดนะจ๊ะ
อ๋อ
อ่าฮะตอนนี้หมอแป้งเริ่มจะงงงงแล้วเพราะว่าจะเสียตังค์
ไอเนี้ย
อืม
ต้องกระโดดไปตัวนู้นแล้วแหละ
อ๋ออันนี้เออไม่มีรูข้างหน้า
ใช่ไม่มีรูข้างหน้าก็เสียบเข้าได้แค่สองลาย
อืมลำบากอีกเนาะ
อืม
อันนี้ไม่น่าจะ work กว่า
ใช่
เป็นไงอันนี้เอาออกไปเอาตัวนั้นมาไม่ต้อง
ต้องเอาตัวนั้นมา test แล้วแหละ
test เสียเวลา